เรื่องสั้นจบในตอนเรื่อง เจ้าพ่อขี้หึง หวงเมียหวงลูก แต่งเรื่องและให้เสียงโดยอนัตตา เสียงเด็กร้อง ทำให้จอห์นก้มลงมอง และเห็นเด็กตัวเล็กๆกำลังจับเสื้อของเขา แล้วกระตุกกระตุก เสื้อสูทยู่เป็นรอยมือ ทว่าเขากลับไม่รู้สึกโกรธ ยิ่งเมื่อเด็กน้อยเงยหน้าที่เปื้อนคราบน้ำตามองเขา เขาก็ยิ่งใจอ่อนยวบ เป็นอะไรไปจ๊ะหนูน้อย หนูหาแม่ไม่เจอ เสียงของเด็กน้อยฟังดูรันทด และตอนนี้ เขาจึงจำเป็น ต้องเปลี่ยนมาเป็น ผู้ช่วยของเธอ เพื่อหามารดาให้กับเด็กน้อย ความรักความเอ็นดู ทำให้เขาค่อยๆอุ้มเด็กน้อยลง เข้ามาอยู่ในวงแขน เมื่อกี้หนูมาจากทางไหนล่ะจ๊ะ ตรงโน้น มือป้อมๆชี้ไปทางที่ตัวเองเดินมา แม่ตีหนูแน่ แม่บอกไม่ให้หนู ออกนอกทาง แต่หนูก็ออกมา เด็กหญิงยังคงส่งเสียงร้อง ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวลุงจะพาไปหาแม่เอง เจ้าพ่อที่ไม่เคยอ่อนให้ใคร กลับอ่อนให้กับเด็กคนนี้ ราวกับว่าเขามีความรัก มีความเอ็นดู มากกว่าสิ่งใด กระนั้น เมื่อเขาเห็นว่ามีผู้หญิงคนหนึ่ง วิ่งกระหืดกระหอบคล้ายกับหาอะไรบางอย่าง ใบหน้าของเธอซีดเผือด และดูตกใจมาก แต่กระนั้นเมื่อหันมาทางเขาก็ต้องตกใจหนักยิ่งกว่าเดิม จอห์นเองก็เช่นกัน เพนนี หญิงสาวยกมือทาบอก ก่อนจะวิ่งมาคว้าเอาตัวลูกสาวไปจากเขา คราวนี้เจ้าพ่อได้แต่มองตาม เขารู้แล้วว่าทำไมเขาถึงเอื้อเอ็นดูเด็กคนนี้มากนัก ไม่ใช่เขาไม่รู้ว่าเพนนีจากไปจากเขากี่ปี และมันเท่ากับเด็กคนนี้ เด็กคนนี้ดูยังไงก็อยู่ประมาณ3 ขวบ และเพนนีเดินจากชีวิตของเขาไป 4 ปีแล้ว คนที่จำไม่เคยลืม ยิ่งจำได้อย่างหนัก เขากวักมือเรียกคนของเขา แกจำเพนนีได้ไหม จำได้ครับ ก็เพราะผู้หญิงคนนี้ทำให้เจ้านายของเขาอารมณ์ปั่นป่วน เจ้าพ่อที่เคยเหี้ยมเกรียมอยู่แล้ว ยิ่งเหี้ยมหนักกว่าเดิม ไปสืบมา เอาให้รู้แน่ ว่าลูกของฉันอยู่ที่ไหน เมียของฉันก็ด้วย ในตอนนั้น คนของเขารีบตามหาตัวอย่างหนัก เพียงเวลาไม่นานก็สามารถค้นพบจนเจอเธอ ออกไปจากบ้านของฉัน เธอเอ่ยปากไล่ ไม่สนใจเลยว่าจอห์นเป็นเจ้าพ่อ และเขาต้องการจะรู้ให้ได้ ในสิ่งที่เธอเป็นอยู่ เธอทำแบบนั้นทำไม เธอทิ้งฉันไปทำไม มีอะไรเกิดขึ้น หญิงสาวไม่ยอมพูด ไปให้พ้น ได้ยินสิ่งที่ฉันพูดไหม ไม่ เพราะฉันรู้ว่าเด็กคนนั้นคือลูกของฉัน เธอไม่ใช่ลูกของคุณ เพนนี เขาถลาเข้ามาและบีบแขนของเธอ หญิงสาวใบหน้าซีดเผือดแต่ยังต่อตากับเขา ไปตายซะจอห์น ฉันจะตายแน่ แต่เธอต้องตามฉันไปติดๆ และเธอจะไม่ยอมให้เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเธอจึงทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองหลุดพ้นไปจากเขา เธอสู้อุตส่าห์หลบหนีไปได้ตั้ง 4-5 ปี แล้วทำไม เพราะอะไรเธอจึงได้เจอกับเขาได้ง่ายดายนัก จอห์นไปจากชีวิตของฉันซะ ฉันไม่อยากอยู่กับคุณ ฉันไม่อยากอยู่กับคนใจดำอย่างคุณ ผมใจดำอะไรกับคุณเพนนี ผมมีแต่จะรักคุณ แต่ความหึงหวงของคุณมันมากเกินไป คุณทำร้ายทอมทำไม จอห์น ใครทำร้ายทอม ไอ้เพื่อนเสงเครงของคุณน่ะเหรอ ใช่ เขาเกือบตาย คุณยังมีหน้าทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้อีกเหรอ ไอ้สารเลวทอม ผมไม่เคยทำอะไรมัน ผมแค่เตือนมันว่าอย่ามายุ่งกับเมียกู จะบอกให้นะ ว่าฉันมีวิดีโอวงจรปิดด้วย วิดีโอทุกอย่างฉันเก็บเอาไว้ตลอดจนกว่าจะ10 ปี อยากดูไหมล่ะ มีเป็นคลัง ถ้ามันยังมาอ้าง ว่าผมทำอะไรมัน มันก็น่าตัวเมีย เจ้าพ่อพูดด้วยความโกรธแค้น คุณลุง เสียงเล็กๆทำให้เขาสะดุ้ง ก่อนจะค่อยๆพยายามยิ้มออกมาแม้จะโกรธจัด ทำให้ริมฝีปากของเขาถึงกับกระตุก แต่ก็นั่งลงเพื่อเพ่งมองดวงตาสีฟ้าอ่อนๆของเด็กหญิง เขามีดวงตาสีฟ้าน้ำทะเล แต่เด็กหญิงคนนี้กลับมีดวงตาสีฟ้าอ่อนๆ ส่วนตัวของเพนนีเอง มีดวงตาสีเทา เขารักเด็กคนนี้ รักตั้งแต่แรกเห็น เอ็นดูและอยากปกป้อง เธอจะพาลูกของฉันหนีไปไหนอีกเพนนี เธอจะพาเอาดวงใจของฉันทั้งสองดวงไปอย่างนั้นหรอ เธอคิดหรอว่าเจ้าพ่ออย่างฉันจะรักใครง่ายๆ แต่เธอก็จะมาพรากเอาดวงใจไปจากฉันอีกงั้นหรอ เพนนีจ้องเขาอย่างไม่อยากจะเชื่อ คนอย่างคุณรักใครเป็นด้วยหรอ เป็นสิ คุณทั้งสอง แล้วนี่อะไร แอบมาอยู่ในรูหนูเนี่ยหรอ ทำไมถึงได้ทำกับผมแบบนี้ ทุกอย่างมันเป็นเพราะคุณ ถ้าคุณไม่ใจร้ายกับทอม ฉันก็คงไม่ทำแบบนี้หรอก มันไม่ใช่เพราะผม ไอ้หมอนั่น มันแค่ต้องการคุณ ไม่จริง จริง ฉันไม่เชื่อ ถ้าไม่เชื่อผมแล้วจะไปเชื่อใคร และตอนนี้มันเป็นยังไงล่ะ หญิงสาวพูดไม่ออก ก็ใครจะบอกได้ ว่าตอนนี้ทอม เปลี่ยนไปเป็นคนละคน และเธอไม่ต้องการให้ทอมเข้ามาในชีวิตของเธอ เธอไม่รู้ว่าผู้ชายคนนั้นโกหกอะไร เธอรู้เพียงแต่ว่า เธอต้องสูญเสียทุกอย่างที่เธอรัก ต่อให้เธออยากได้เจ้าพ่อคนนี้กลับคืนมา แต่เธอคงไม่กล้า ให้เขา กลับเข้ามาเพื่อแสดงความก้าวร้าวต่อเธอ ผมจะทำมันทุกคนนั่นแหละ ต่อให้ทำหรือไม่ทำ แต่ถ้ามันยุ่งกับลูกเมียของผม ผมจะเอาเรื่องมันให้ได้ ส่วนคุณเอง เตรียมใจเอาไว้ซะเถอะ เพราะยังไงผมก็จะพาคุณกลับไป ไม่ยอมให้คุณอยู่ในที่แบบนี้ เขาหยุดชะงัก เพราะมือเล็กๆแตะแก้มเขา คุณลุงดุแม่ทำไมคะ เขาหันมายิ้มปากสั่นๆ ลุงไม่ได้ดุจ้ะ แต่ลุงจะพาหนูกับแม่ไปอยู่กับเรา อ๋อ ที่สำคัญลุงไม่ใช่ลุงของหนูหรอกนะ แต่ลุงเป็นพ่อของหนูต่างหาก ไม่เชื่อก็ถามแม่สิ เด็กหญิงไม่รู้จักคำว่าพ่อ แกยังเด็กเกินไป และแกยังไม่ได้เข้าเรียน แม่ เธอไม่ได้ตอบอะไรได้แต่ยิ้ม แกไม่รู้จักอะไรทั้งนั้น เพราะฉันยังไม่ได้ส่งแกเข้าเรียน มันเป็นเรื่องที่น่าอดสู เธอพยายามแล้ว แม้แต่ข้าวของเครื่องใช้ที่เขาเคยให้ เธอก็เอาไปขายหมดแล้ว เพราะเธอไม่มีเงินมาเลี้ยงลูก ลูกที่เธอรักที่สุด แต่มันก็แลกมาด้วยความลำบากของเธอ ยังทำเป็นเก่งอีกนะ ไม่มีเงินขนาดนี้ แต่ฉันก็มีปัญญาเลี้ยงลูกของฉัน แม้มันจะมีไม่ชนเดือน เอาละ หมดเวลาแก้ตัวแล้วเพนนี กลับไปอยู่กับฉันเดี๋ยวนี้ เขาดึงแขนของเธอไปที่รถ แล้วของของฉันล่ะ คนของผมมีตั้งเยอะแยะ แค่นี้ไม่ครณามือหรอก จัดการด้วย เขาบอกกับคนของเขา พวกนั้นรับทราบ เจ้าพ่อสั่งอะไรก็ต้องได้ เขาพาเธอและลูกไปที่ที่พักของเขาซึ่งเธอรู้ว่ามันยิ่งใหญ่ขนาดไหน แต่พอมาถึงที่นี่มันกลับไม่ใช่ที่เดิม ที่เธอเคยอยู่กับเขา บรรดาเมดออกมาต้อนรับ เมื่อเห็นทายาทของเจ้านาย ก็ดีใจรีบนบนอบรับตัวเด็กหญิงมา พาไปเล่นในสวนก่อนไป เขาบอกกับสาวใช้ในขณะนั้นเพนนีได้แต่มองตามลูก เธอกำลังจะเดินตามลูกไป แต่เขากลับดึงเธอเอาไว้ซะก่อน หยุดอยู่ตรงนั้นแหละ มีอะไรทำไมไม่ค่อยคุยกัน อยู่ดีๆก็หนีไป ไม่เปิดโอกาสให้ฉันถาม ไม่มีโอกาสให้ฉันได้รับรู้ว่าเธอกำลังท้อง แต่คุณก็ไม่มีสิทธิ์มาโกรธฉัน เพราะคุณเองต่างหาก คุณเอง เรื่องไอ้ทอมนั่นอีกแล้วใช่ไหม รู้ไหมว่ามันติดคุกไปแล้วนะ หญิงสาวไม่ยอมรับ เธอไม่รู้จริงๆว่าทอมจะมีนิสัยแบบนี้ พอถึงเวลาเขาก็พาเธอขึ้นไปด้านบน แล้วลูกของฉันล่ะ ปล่อยลูกเถอะนะ ในสวนมีแมวตัวเล็กๆ มีผีเสื้อ มีสิ่งมีชีวิตที่จะทำให้แกหลงไหลได้ปลื้มอยู่ในนั้น เธอต่างหากที่ต้องคุยกับฉัน พอมาถึงห้องเขาก็ผลักตัวเธอจนกระแทกประตู หญิงสาวเจ็บนิดๆ จึงผลักอกเขา ทำไมคุณต้องรุนแรงกับฉันด้วย เพราะทำให้ผมโกรธ เพราะคุณทำร้ายตัวเอง ทำให้ตัวเองลำบาก ทำให้ลูกลำบาก ดูสิ คลอดมาแล้วตั้ง4 ปี แต่หน้ายังซีด ไม่ได้เรื่อง นี่คุณคงไม่ได้รับยาบำรุงอะไรเลยละสิ หญิงสาวไม่ยอมรับ ปล่อยนะ ฉันจะออกไปข้างนอก ฉันจะไปอยู่กับลูกของฉัน ไม่อนุญาต เมื่อเขาพูดอย่างนั้น เธอก็ยิ่งรู้สึกโกรธ ปล่อยฉันไปเถอะนะ ฉันไม่ได้อยากรับรู้เรื่องราวอะไรของคุณ แค่นี้ฉันก็รู้สึกโกรธตัวเองจะแย่ คิดว่าตัวเองจะไหว เลี้ยงลูกได้ไม่ต้องพึ่งพาคุณ แต่สุดท้าย เธอไม่กล้าพูดต่อ เพราะเธอประสบความล้มเหลวจริงๆ อย่างที่บอกนั่นแหละ เอาล่ะ เราจะคุยกัน จมูกโด่งๆก้มลงมาจนถึงแก้ม หญิงสาวหันหน้าหนีทำราวกับว่าโกรธเกลียดเขามากนัก รังเกียจผมมากนักหรือไง หญิงสาวยังคงหลบตาอยู่ดี ฉันแค่ต้องการเวลา 4 ปีมันยังไม่พออีกหรอ หญิงสาวได้แต่เงียบ มานี่เถอะ เขาพาเธอกลับเข้าไปในห้อง หิวหรือเปล่าอยากกินอะไร แต่ลูกของฉันก็ยังไม่ได้กิน ไม่ต้องห่วงหรอกนะ ลูก เยพลอย แกมีพี่เลี้ยงคอยดูแลทุกอย่าง ป่านนี้คงอิ่มหนำสำราญ เขาเดินไปที่หน้าต่างและดึงเธอไปดูด้วย เห็นลูกของเธอกำลังเล่นอยู่กับสุนัขตัวเล็กๆ มันกระโดดโลดเต้นลูกของเธอกำลังหัวเราะ รอบๆข้าง มีเมดหาขนมนมเนยมาปรนเปรอลูกของเธอ ทีนี้ก็ตาคุณ คุณควรจะได้พักผ่อน และควรจะมาเป็นเมียของผม เขาขี้ตู่เอาแต่ได้ หญิงสาวไม่อยากสบตาเขาเพราะกลัวว่าจะหลงมนต์คนเจ้าเล่ห์ แต่สุดท้ายแล้วหญิงสาวก็ไม่สามารถหลบไปจนพ้น อยู่ๆเขาก็ก้มลงมาและจูบเธอ โดยไม่กลัวว่าคนข้างนอกจะเห็น หยุด หยุดได้แล้ว หญิงสาวพยายามหันหน้าหนีและบอกให้เขาหยุด รังเกียจกันมากนักใช่ไหม เขากอดเธออย่างดุดัน พยายามใช้กำลังเพื่อที่จะเอาเธอมาเป็นของเขาเอง แต่หญิงสาวก็ยังคงดิ้นรน อย่าทำกับฉันแบบนี้ฉันขอร้อง หรือว่าคุณมีคนอื่น เจ้าพ่อพยายามถาม หญิงสาวหลบหน้าเขา จริงงั้นหรอ แต่คนของผมบอกว่าคุณไม่มี ฉันแค่ไม่อยาก อ๋อ กลัวผมละสิ หญิงสาวค่อยๆช้อนตามองเขา ให้เวลาฉันอีกหน่อย เพื่ออะไร เขาถามชิดริมฝีปาก ลมหายใจแผ่วๆ กลิ่นกายที่เต็มไปด้วยความปรารถนา เขากำลังมีอารมณ์ เธอรับรู้ได้ ความสยิวซ่านแผ่ซ่าน แต่เธอคิดเอาไว้แล้วว่าเธอจะไม่อภัยให้เขา แต่ตอนนี้เวลานั้นมันกลับไม่เป็นอย่างนี้ เธอเฝ้าแต่คิดถึง เธอเฝ้าแต่โกรธ ทุกสิ่งทุกอย่างทุกอารมณ์ มันแปรปรวนอยู่ในอกของเธอ เธออยากได้เขามาครอบครอง เธออยากมีช่วงเวลาที่ดีกับเขา เธออยากให้เขาอยู่ตรงนี้ ตรงที่เธอกำลังลำบาก เธอรู้ว่าเขาจะช่วยเธอได้ แต่มันก็ไม่เป็นอย่างนั้น เรื่องมันจะไม่เป็นอย่างนี้เลย ถ้าเธอไม่เอาเงินไปช่วยทอม ฉันทำผิดต่อคุณหลายอย่าง ในที่สุดเธอก็พูดออกมา เงินที่คุณให้ฉันเก็บเอาไว้ทุกเดือนทุกเดือน ทอมเอาไปหมดแล้ว มันหมดไปกับการพนัน ฉันพยายามช่วยเขาแล้ว เขาขบกรามด้วยความโกรธเมื่อได้ยินอย่างนั้น มันทำร้ายคุณหรือเปล่า เธอพยักหน้า ใช่ คุณมีอะไรกับมันหรือเปล่า ไม่ เพราะแบบนี้ใช่ไหมมันถึงได้ทำร้ายคุณ น้ำตาเธอร่วงทันที ก่อนจะพยักหน้า ไม่เป็นไร เขาใช้นิ้วโป้งเกลี่ยแก้มของเธอ และคิดในใจว่ามึงเจอกูแน่ เธอไม่รู้ว่าเขาทำอะไรทอม แต่เธอรู้แต่ว่า เธอยอมให้เขาอุ้มไปวางที่เตียง เธอยอมให้เขาจูบเธอ เธอยอมให้เขาสำรวจตัวเธอ เธอมีรอยผ่าตรงนี้ เธอมีรอยถูกทำร้ายตรงนี้ เขาจูบ เขากอด และฝากฝังความเป็นตัวตน ทุกสิ่งอย่างที่เธอใช้ร่วมกันกับเขา เธอยอมรับเขาเข้ามา แค่เพียงวันเดียว หลังจากที่หนีเขาไปตลอด4 ปี มันเป็นความโง่เขลาของเธอเองที่ปล่อยให้เวลาแห่งความสุขได้ผ่านเลยไป เธอขอโทษเขา เธอกอดเขา ผมยกโทษให้ ไม่ต้องกลัว หลังจากนี้ผมจะทำให้ดีที่สุด ผมจะดูแลคุณ ผมจะดูแลลูก จะไม่มีใครมาทำอันตรายต่อคุณได้อีก ผมขอสัญญา นั่นคือสิ่งที่เธอได้ยิน เธอมาตื่นอีกครั้ง เพราะเสียงเรียกของลูกสาว พลอยใสกระโดดขึ้นเตียง และหอมแก้มเธอซ้ายขวา แม่จ๋า แม่จ๋า ตื่นมากินข้าวกันเถอะ เธอยิ้มให้ลูก คว้าเอาเสื้อคลุมมาสวม นั่งกินข้าวกับลูกน้อยตรงระเบียง ตอนนั้นเธอไม่เห็นเขาแล้ว แต่เขาก็กลับมาภายใน1 ชั่วโมง เขาจูบขมับเธออย่างแผ่วเบา และหอมแก้มลูกดังฟอด เขาแสดงความรักต่อเธอและลูก เธอไม่รู้หรอกว่าเขาจะตามหาเธอมากมาย หรือยังไง แต่ตอนนี้เธอรู้แค่เพียงว่า เขาดีต่อเธอ หลังจากนั้น1 ปี เธอก็ท้องลูกอีกคน แต่เธอก็รับรู้ได้ว่าเขาไม่เคยเปลี่ยนไป ไม่เคยทำอันตรายต่อเธอ ไม่เคยตีลูก ออกจะตามใจด้วยซ้ำจนเธอต้องคอยปราม หลายสิ่งหลายอย่างที่มันเสียเวลาไป เธอเรียกเวลานั้นย้อนกลับคืนมาไม่ได้ แต่เธอมีความสุขเสมอที่มีเขาอยู่ตรงนี้ อยากให้วันเวลาย้อนคืนกลับมา เพื่อที่เธอจะได้ถามเขาตรงๆ เพื่อที่เราจะได้คุยกัน แต่อย่างน้อยสิ่งหนึ่งที่เธอรู้ นี่คือบทเรียน ที่จะสอนเธอและเขา ให้รู้จักใจเย็นและพูดคุยกัน ทุกอย่างคงจะจบลงด้วยความรัก ทุกอย่างควรจะจบลงด้วยความปรารถนา คำว่ารักที่เขามีให้กับเธอ มันมากมายมหาศาล รวมถึงเธอเช่นกัน มันจะไม่คลาดคลาไปจากเธอ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอมีกับเขา วันเวลาที่แสนมีความสุข มันจะเกิดขึ้นอย่างสม่ำเสมอ จบแล้วนะคะ เจ้าพ่อขี้หึงหวงลูกเมียนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังผิดพลาดประการใดตากราบขออภัยนะคะ <coughs> กลับมาไออีกแล้ว เบื่อจัง เพิ่งจะไลฟ์สดแค่เมื่อคืน ไออีกแล้วจ้า ก็หวังว่ามันจะหายด้วยเร็วนะคะ ฝากชมผู้สนับสนุนด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามสำหรับเพื่อนที่ยังไม่เคยติดตามเลยเนาะ ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งทิ้งไว้นะคะ เวลาตาลงนิยายเรื่องต่อไป จะได้มีให้ทุกคนฟังเนาะ รักนะคะ บุญรักษาสวัสดีค่ะ